โอเคสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องโจดีเซลนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ แชร์ประสบการณ์เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับช่วงที่ผมอยากเลิก แล้วผมไปจุดจุดไหนบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยที่ผมไปนะครับ คือหนึ่ง โรงพยาบาล นะครับ เข้าไปพบแพทย์ตามปกติเลยฮะ พอเข้าคิวเสร็จปุ๊บเข้าไปพบแพทย์ ผมก็แจ้งเลยครับว่าผมติดพนันออนไลน์ นะครับ แพทย์ก็แจ้งมากลับแบบทันที ไม่มีทางรักษาหรอกมีคนเคยเข้าไปปรึกษาเยอะแล้วนะครับ มันไม่มีทางรักษา นะครับ แต่มีแค่การควบคุมเท่านั้น โดยการสั่งยา ที่เป็น ตัวยาควบคุมในการ หลั่งสารอะไรก็วานไปของสมอง นะครับ ผมก็รับยามาทาน นะฮะไม่ได้พูดอะไรยาวครับ ปรึกษานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทานแรกๆที่ทานเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันมันไม่ได้ผลสำหรับ สมองตัวเอง นะครับ อาจจะดื้อยาหรือเปล่าไม่รู้ ผมเลยเพิ่มปริมาณนะครับ กินเลยคราวนี้สองเม็ด มันเขาจัดมาประมาณแปด แปดชนิดยานะครับ นะฮะแต่กินคนละต่างเวลากัน ผมว่าเริ่มเลยคราวนี้แต่พอจะไม่หนักสุดคือช่วงเป็นเป็นเป็นยาที่มันเป็นกล่อมประสาทอะ ผมลองลองเลยปกติเขาให้กินเม็ดเดียวเขาบอกมันเป็นอันตราย ผมก็เลยจัดสองเม็ดเลย เพราะเม็ดเดียวไม่ได้ผลอะไรเลย สองเม็ดเห็นผลทันทีครับตอนนี้ผม สองเม็ดเห็นผลทันที นะครับโหสมองนี่ โปร่งเลยคราวนี้ ไม่คิดถึงการพนันไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลยครับคราวนี้คือถ้านั่งเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งได้ทั้งวันเลย นะครับ นั่งได้ทั้งวัน ก็ทานอยู่อย่างเงี้ยประมาณ ประมาณมาประมาณสองอาทิตย์ควบคุมตัวเองได้นะครับ คือไม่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 ไปคิดถึงเลยพอคิดถึงเมื่อไหร่หรือพยายามที่จะคิดถึงช่วงเวลาผมพยายามจะกินทานยาตัวนี้รัดไว้ นะครับ ช่วยได้นะครับ แต่ มันก็วาย ไม่อยาก มันอยากจะเล่นนะพูดง่ายๆอย่างไรมันก็จะเล่นนะครับ คิดหลอกตัวเองมาตลอดว่ากินยาตัวนี้ช่วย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 อย่างเดียวแต่ใจตัวเองมันไม่อยากเลิก ก็สุดบทสรุปก็คือสุดท้ายก็คือกลับมาเล่นเหมือนเดิม นะครับ เป็นไงคราวนี้พอเล่นเหมือนเดิมครับ ไปนั่งวนถามดู หนึ่งสองสามเหมือนเดิมคราวนี้ออกนะออกซ้ายออกขวาออกทางไหนฝั่งไหนไปดูเขาไพ่คือคราวนี้จิตมันกลับไปคิดอีกแล้วนะครับวนเวียนอีกแล้วนะครับไปอยู่ใน เขาเรียกรูปแบบเดิมอีกแล้ว นะครับ ได้ โอเคมันก็ดีไปนะครับ แต่มันไม่มีหยุด มันก็ต้องเล่นต่อ ถูกไหมครับ เสียคราวนี้ยิ่งอยู่ไม่เป็นกว่าเดิมอีกคราวนี้ต้องหาเงินมาต่อเติมอีกเหมือนเดิมครับวนอยู่อย่างนี้อีกแล้ว นะฮะ ได้เสียได้เสียอยู่เงี้ยจนหนักคราวนี้อาทิตย์ ตั้งจากที่เล่นตรงนั้นมานะครับจนถึงก่อนที่ผมจะไปวัดเนี่ยโดนไปประมาณเกือบห้าแสน นะครับ โดนไปประมาณเกือบห้าแสน เป็นไงคราวนี้นะครับ หมดสิฮะ ไปต่อไม่ได้ครับ ไปวัดต่อคราวนี้ครับโดยการบำบัดตัวเอง นะครับทางจิต วันศุกร์เลยผมจำได้นะฮะเดินทางวันศุกร์วันศุกร์เลยนะครับก็ เดินทางไปประมาณช่วงวัน สามถึงสี่โมงเช้านะครับซื้อไก่ไปตัวนึงไก่หมุน นะฮะเพราะว่าที่นั่นผมกลัวไปไม่ทานอาหารเที่ยงไงนะครับก็ขี่ไปด้วยกินไปด้วยขี่ไปด้วยกินกินไปด้วยขับรถนะฮะ ไก่ย่างข้าวเหนียว มือหนึ่งขับนะครับกินนั่งฟังเพลงไปนะครับเรื่อยๆไปก่อนทำให้จิตใจตัวเองมันสงบก่อนที่จะไปถึงวัด พอจะไปถึงวัดเสร็จปุ๊บก็ ไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนรับชุดรับอะไรนะฮะก็ขึ้นห้อง นะครับก่อนลงลงทะเบียนเนี่ยอ๋อตอนช่วงลงทะเบียนเนี่ยเขาจะถามก่อน คุณมากี่วันปฏิบัติอะไรแบบไหนเนี่ยยังไงผมบอกว่าสามวันเขาบอกว่าสามวันมันน้อยจริงๆต้องเจ็ดวันนะอย่างต่ำ ผมบอกว่าผมมีภารกิจจริงๆเต็มที่มันได้สามวันจริงครับโอเคเขาก็อ่ะยอมก็ไป นะครับสามวันก็สามวัน ขึ้นไปก็ไปอยู่ห้องนั้นห้องนี้นะเขาก็บอกนะครับผมก็ขึ้นไป ไปเจอห้องโล่งเปล่านะครับกับที่แขวนเสื้อนะครับอยู่บนหัวเป็นเป็นเป็นเหล็กราว นะครับราวเหล็กที่แขวนแล้วก็วาง เสื่อใบหนึ่งหมอนใบหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่มีที่นอน ที่แบบ ที่เราวาดฝันไว้นะครับ เสื่อใบหนึ่งหมอนใบหนึ่งเท่านั้นโอเคโอ้โหมันอย่างนี้เลยเหรอวะ เราคิดแล้วนะครับ ว่ามันทรหดแน่ๆเลยจะนอนได้หรือเปล่าคิดไปต่างๆนานา ตอนคืนจะนอนยังไงวะเนี่ยคิดอย่างนี้นะ ก็เสร็จปุ๊บก็ออกไปปฏิบัติช่วงนั้นประมาณที่ผมไปถึงก็ ห้าโมงเขากำลังปฏิบัติอยู่นะครับก็เลยขึ้นไปปฏิบัติกับเขาแป๊บหนึ่ง นะครับ ได้ประมาณถึง ถึงเที่ยงนะครับก็ พักทานทานอาหารเที่ยงนะครับ แต่ผมบอกเลยปฏิบัติหนักมากนะครับนั่งสมาธิโอ้ยาวเลย นะ ครั้งละสามชั่วโมงสามชั่วโมงสามชั่วโมงนั่งสมาธิยาวนะเนี่ย นั่งสมาธิยาวแล้วผมเป็นคนที่เป็นแบบถ้าคนไปเล่นจะรู้อ่ะ คือแรกๆที่ทำที่ทำอ่ะมันทำแบบกระวนกระวายใจมากอ่ะ คือสมาคนเล่นในสมาธิสั้นบางทีมันจะกระวนกระวายอ่ะ นะแต่พอได้ไปฟัง พระท่านพูดนะครับ นะฮะได้ให้ทำตรงนี้ได้เดินจงกรม นะครับ นั่งสมาธิแบบยาวๆเนี่ย มันทำให้เรา มี เขาเรียกว่าอะไร มีความนึกคิดสติมากขึ้นนะครับ เชื่อไหมผมไปนั่นนะผมไม่คิดถึงการพนันเลย ผมคิดว่าโอ้โหนี่ทางออกกูแล้วล่ะ ใช่แน่ๆเลยเพราะมันไม่ได้คิดถึงเลยครับการพนัน ตอนนี้มันคิดอยู่อย่างเดียวคือตอนนี้สงบแล้วคิดถึงหน้าลูกคิดถึงครอบครัว นะครับคิดแล้วคิดอยู่เท่านี้เองครับอย่างอื่นไม่ไม่ได้คิดเลยนะครับ ก็โอโอเค หลังจากที่เรานั่งสมาธินานๆอย่างเงี้ยต่อไปเริ่มเราปฏิบัติไปเรื่อยเนี่ย สองวันสามวันเนี่ยนะครับวันที่สองเริ่มดีขึ้น วันแรกมันยังแบบว่าไม่เต็มวันหน่อยวันที่สองเริ่มแบบดีขึ้น เต็มวันเลย นะครับ โอ้โหแบบยาวมาก วันที่สามนี่ เริ่มชินแล้วสบายแล้ว นะครับ ก็ เบ็ดเสร็จก็คือ ดูแล้วนี่ ถ้าทำถึงเจ็ดวันผมคิดว่า มันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะผมดูแล้วนะนะครับ ก็ ถึงวันที่สี่ก็ออกนะครับ ก็หมายถึงว่าวันที่สามวันที่สามออกนะครับวันที่สามปฏิบัติช่วงช่วงเช้าเสร็จ นะครับก็ประมาณห้าโมงก็ออกนะครับ ประมาณปฏิบัติเนี่ย ไม่ได้เต็มนะครับแต่ว่าผมดูแล้วสองวันที่ผมปฏิบัติมันเหมือนกับสองวันเต็มแล้วรวมวันสุดท้ายด้วยนะครับ ก็โอเค นะฮะดีมากเลยขนาดทำแค่นี้ยังรู้สึกดีขนาดนี้เลยนะฮะ กลับมาเป็นคนใจเย็นขึ้นพูดดีขึ้นทุกอย่างเย็นหมดจากปกติใจร้อนนะครับ ต้องเป็นคนพูดโวยวายตะคอกใส่เสียงเพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่กับ กับการใช้อารมณ์เป็นเป็นหลักไง นะครับเล่นเสียอารมณ์หงุดหงิดอะไรประมาณเนี้ย นะฮะ เล่นได้ดีใจ นะครับครอบครัวต้องมาทนอยู่กับพฤติกรรมแบบนี้ นะครับวันไหนจะบ้าวันไหนจะดีวันไหนจะเลววันไหนจะร้ายวันไหนจะด่าวันไหนจะพูดเพราะ วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราเราดูแล้วเนี่ยเรากลับมาคิดดูเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยผมกลับมาคิดดูเนี่ยนะฮะมัน มันรู้สึกผิดมากๆนะครับ ต้องให้เขามารับรู้อะไรก็ไม่รู้ที่มันเกี่ยวกับ ความบ้าระห่ำของเรานะครับ บ้าแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนะครับ ก็ เป็นอยู่งั้นได้ คือผมมีสติแล้วก็ไม่ได้อยู่ยุ่งกับมันเลยเนี่ยอยู่ได้ประมาณ เกือบ เกือบเกือบนะครับสามอาทิตย์ คราวนี้มันเริ่มวนมาอีกแล้ว เริ่มวนมาจากอะไรรู้ไหมฮะเพราะความว่าง ความว่างเปล่า พอผมทำงานช่วงนี้อะไรอย่างนี้แล้วผมว่างอย่างนี้ มันเริ่มกระจิตกระใจที่จะอยากกลับออกมาแล้วมันเริ่มกลับวนที่จะไปคิดถึงวงเงินที่เราเคยพาครอบครัวมีความสุขเพราะเงินก้อนนี้นะเคยได้อย่างนี้นะ ความหอมหวานมาอย่างนี้นะ เคยซื้ออย่างนั้นซื้ออย่างนี้ให้ ให้ลูกให้ภรรยาได้นะเออเราคิดไปต่างๆนานานะครับพอว่างพอมันว่าง ศพกับผมไม่ได้กินยาต่อเนื่องด้วยนะครับพอออกมาเราคิดว่าสมาธิช่วยเราได้แล้วถูกไหมฮะผมหยุดกินยาเพราะว่าใครบ้างจะไปอยากกินยาตลอด เรากลัวไตเป็นนะฮะ นะฮะ กลัวไตไปเหมือนกันนะครับยามันออกฤทธิ์แบบไหนมันก็มีผลต่อไตเราเหมือนเดิมนะครับ กลัวตายอยู่นะไม่ใช่ไม่กลัวตายนะผมบอกก่อนนะครับ ก็กลับไปเล่นเหมือนเดิม นะครับตอนนี้ก็ กลับไปเป็นรูปแบบเดิม วนเวียนเล่นเสียเล่นเสียเล่นเสียอยู่อย่างนี้อีก นะครับ เขาก็ต้องกลับมารับรู้อารมณ์เราอีกแล้ว นะฮะทำไงคราวนี้หลังจากนั้น ผมก็เริ่มแล้วหาทางอื่นแล้ว ช่องทางอื่นแล้ว นะครับ ทำอะไรแล้วคราวนี้วิ่งแก๊ป ไม่ให้มันว่างเว้ย ถ้าว่างมันต้องวิ่งต้องว่างต้องวิ่งอย่างเงี้ยโอเคก็ไปสมัครอะไรเรียบร้อย นะครับสมัครเสร็จ แล้วก็รอวันอนุมัติเสร็จปุ๊บประมาณ สองสาม วัน นะครับ ก็ไปคราวนี้เริ่มจากรายได้ที่น้อยๆเลยฮะ แต่โคตรเหนื่อยเลยคนที่ขับแรกๆเนี่ยถ้าไม่ได้มีเป้าหมายนะผมบอกเลยโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะได้เงินกี่บาทสิบ ยี่สิบ สามสิบ บาทต่อรอบอะไรเงี้ยโคตรเหนื่อยเลย แล้วมันทำให้เรากลับ กลับไปคิดถึงว่าช่วงนั้นที่เราได้เงินขนาดเนี้ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงสามนาทีได้เงินหมื่นแล้วได้เงินห้าพันแล้วนะ แม่งอันนี้ ชั่วโมงหนึ่งได้ถึงร้อยบาทหรือเปล่าอย่างเงี้ย โอ้โหมันต่างกันลิบลิ่วเลยนะ นะฮะ วิ่งได้ไม่กี่วันก็กลับมาคิดเหมือนเดิม นะครับกลับมาคิดเหมือนเดิมก็รายได้มันเยอะ เวลาเล่นมันได้มันได้เยอะจริงๆอะอะไรประมาณนี้เราคิดไปในทางแง่ดีแง่ดี แง่ดีหมดไอ้แต่เวลาเสียไม่คิด นะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ เล่นหนักไงผมบอกก่อน แล้วเวลามันได้มันได้เยอะเวลาใช้จ่ายอะไรมันเลยใช้จ่ายแบบแต่ของหนักๆประมาณเนี้ยนะฮะ มันก็เลยเป็น รูปแบบที่ผมวาดคิดเองไงว่า แป๊บเดียวเราได้เงินหมื่นเงินแสนอะไรประมาณเนี้ย เราไม่ได้เงินร้อยสองร้อยแล้วไม่ได้ว่าเออร้อยสองร้อยเดี๋ยวสักหน่อยก็หมดอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ไงผมเล่นแบบหลักแบบ แบบที่ผมเคยบอกไว้ว่าเล่นเล่นเล่นเอารวยเลยคือเล่นเอารวยแต่ส่วนมากมันจนแล้วเป็นหนี้ไง นะครับ มันกลับมาเป็นรูปแบบเดิม เล่นไปสักพัก ก็ถึงกับ หมด ทุกอย่างคราวนี้ นะครับต้องหาวิธีกู้ยืมอีกคราวนี้นะครับ ก็ไม่พ้นการกู้ยืมเหมือนเดิม นะครับ ครอบครัวต้องมานั่งผวาวันนี้ว่าวันนี้คุณคุณจะได้วันนี้คุณจะเสียเขาไม่ได้มายินดียินร้ายด้วยเลย นะครับ เขาไม่ได้มายินดียินร้ายด้วยเลยฮะ พอวันนี้คุณยิ้มไปโอ้เขาโล่งใจแล้วแสดงว่าวันนี้มันเล่นได้ไหมเขาก็พยายามเตือนนะทุกอย่างนะครับ พอแล้วนะหยุดแล้วนะได้ก็พอนะวันนี้คือเขาห้ามเราไม่ได้ไง จริงๆเขาบอกอยากให้เลิกแหละนะฮะแต่เขาห้ามไม่ได้ คนที่ติดจะรู้ดีนะครับ เออโอเค มันเหมือนเหมือนแบบเวลาเล่นได้มันข่มสติตัวเองได้ไง นะครับ ข่มสติเออได้โอเคเดี๋ยวเลิกแล้วล่ะเนี่ยวันก้อนวันนี้ได้มาห้าหมื่นแล้วนะเออวันนี้เลิกแน่ไม่เล่นหรอกนะ อาทิตย์นี้ก็สักแสนสองแสนอะไรประมาณนี้คิดในใจนะครับแบบถ้ามันเล่นได้เยอะขนาดนี้คิดตั้งเป้าไว้อาทิตย์นี้เจ็ดวันแม่ง ห้าหมื่นหรือสามหมื่นต่อวันก็ได้วะ ก็เล่น พรุ่งนี้มาคือมันตั้งเหมือนเราตั้งเป้าไว้เลยไงว่าเหมือนกับเราจะตั้งต้องหารายได้เลย มันกระวนกระวายนอนก็ไม่หลับตอนนี้หลับหลับตื่นตื่น นะครับหลับหลับตื่นตื่น หกโมงต้องเหมือนที่ผมเคยบอกไงหกโมงต้องตื่นมาเล่นแหละ เป็นตั้งตั้งอัตโนมัติเลยนะครับหกโมงผมต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมากด นะครับเติมเล่นนะครับ ผมจะไม่เอาเครดิตติดไว้ในเครื่องเลยผมบอกก่อนนะครับผมจะเวลาผมถอนถอนหมดเลย เล่นผมค่อยเติม ก็เติมเข้าไปเล่นนะครับไว้นั่งอยู่อย่างนี้แหละ ก็เล่นอีกนะครับ ก็ได้คราวนี้ เล่นไม่เกินห้านาทีผมบอกเลยเวลาผมเล่นผมจะเล่นประมาณแบบสั้นๆ ก็ได้นะครับหมื่นห้าอ่าช่วงเช้าได้แล้วหมื่นห้าได้ไม่กี่นาที บ่ายโมงค่อยเล่นอีก ไอ้ประมาณนี้วันนี้ต้องได้ห้าหมื่น บ่ายโมงได้อีกหมื่นหมื่นห้าหมื่นสองอะไรก็ว่าไป ตอนเย็นก็เล่นอีกโอ้ ก็วนอยู่เงี้ยครับ ก็มีความสุขช่วงหนึ่งโอ้โหช่วงนั้นซื้อของตุนไว้อย่างเลยซื้อเหล้าเต็มเลยฮะ เราทานเราทานเนี่ยพอมันมีความสุขมันอยากแบบทานกินอะไรกินอร่อยไปหมดทุกอย่างนะฮะ กินอะไรเนี่ยอร่อยทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งกระดูกอร่อยหมด นะครับ กินของดีๆไป ซื้อซูชิซื้อ คืออยากกินอะไร เราหาหมดเราหามาได้หมดนะครับอยากได้อะไรเราซื้อหมดนะครับ สร้อยแหวนนาฬิกาเงินทองนะฮะ มีหมด ก็ดีได้ระดับหนึ่ง นี่นะครับความซวยมันเกิดจากตรงนี้ตลอด ถูกไหมฮะเพราะมันเหลิงไง เราไปตั้งเป้าว่าเราต้องการรายได้จากตรงนี้ตลอดไง แต่เราควบคุมสติตัวเองไม่ได้ นะครับไม่ไปอยากไปพาดพิงหรอกเดี๋ยวมันมีคนมา ว่าอ้างกับผมดราม่าอีก นะ จะอ้างผมดราม่าอีกว่าเออคนที่เขาเล่นคุมตัวเองมีอะไรกันงี้อีกผมผมไม่อยากไป พาดพิงเขาอีก นะครับ จริงๆผมไม่ได้พาดพิงนะ แต่ผมพูดเสนอทางด้านด้านที่คนที่เขากำลังโดนโดนอยู่ตอนนี้นะครับที่เขาเป็นทุกข์เนี่ย นะครับ ช่วยกลุ่มกลุ่มนี้อยู่นะฮะ ก็ <coughs> วนอยู่อย่างนี้แหละมีความสุขนะครับมีความทุกข์ สุขทุกข์อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเวลาผมเสีย เป็นไงครับคราวนี้ ตอนผมเสียตอนผมเสีย ทุกอย่างไปหมดเลยอารมณ์ตอนนี้หงุดหงิดไปหมดแล้วฮะ จากที่ ต้องเข้าไปกอดลูกหอมลูกเวลาได้เงินมันจะมีความสุขทุกอย่างมองรอบข้างเป็นสีชมพูไปหมด พอเสียทุกอย่างรอบข้างมืดไปหมดเลยคราวนี้ครับใครก็ห้ามเข้ามาใกล้ ข้าว แม้แต่จะอร่อยขนาดไหนก็กินไม่ลงไม่ลง ผมไม่กินข้าวประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งคิดดูน้ำหนักผมลงไปสิบกิโลไอ้เกือบสิบกิโล อ่า ใช่ไหมล่ะพูด ผมจำไม่ได้แต่น้ำหนักลดลงเยอะมากผมไม่กินข้าวเลยแบบปกติผมไม่เคยกินเยอะไง ผมไม่รู้นะน้ำหนักลงลงไปเกือบน่าจะเกือบนะครับเกือบต้องใช้คำว่าเกือบผมเลยบอกว่าเออถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคุณมาเล่นการพนัน เป้าคุณอยากลดเท่าไหร่ลดได้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีสารอาหารอะไรเข้าร่างกายผมเลยผมกินแต่น้ำ คือมันอิ่มทิพย์ไปเลย นะครับอิ่มทิพย์ไปเลย นะครับอยู่อยู่กับความโศกเศร้าเนี่ยน้ำหนักผมลงเยอะจริงๆแต่ผมไม่ไม่ไม่ถึงหลักสิบ แต่ลงเยอะมากนะเกือบนะฮะ ต้องมีอย่างต่ำต้องมีเจ็ดแปดโลนะในภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นึงเนี่ย นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับเพราะผมมาชั่งน้ำหนักดูอีกทีน้ำหนักผมลงลดลดเลยอ่ะแต่ปกติผมหนักประมาณ ประมาณแปดสิบกว่าแปดสิบสอง แปดสิบไอ้แปดสิบสี่ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับไม่ได้สูงมาก ใส่ทุกอย่างคราวนี้เริ่มหลวมแล้วนะฮะในขนาด เสื้อตัวนี้ก็แต่ก่อนซื้อมาเพราะตัวเองตัวใหญ่ไงแต่ก่อนตอนนี้ก็เริ่มหลวมแล้วดู นะครับ ตอนหลังเริ่ม เริ่มที่จะพยายามอัปเกรดตัวเองขึ้นแล้วตอนนี้นะฮะ ทานเยอะนะครับเป็นคือมันเป็นปกติแล้วตอนนี้แม่งแม่งโคตรสบายเลยตอนนี้บอกตรงว่าโคตรสบาย ไม่ได้กลับไปคิดว่า ตัวเองต้อง มาลุ้นต้องมาอะไรความดันตัวเองผมไปวัดนะความดันขึ้นตลอดผมพอดีผมเวลาไปนวดอย่างเงี้ยนะครับก็จะเขาจะมีการวัดความดันอะไรพวกนี้นะฮะ ความดันสูงตลอดนะฮะเพราะอะไรพอเขามาดูใจเออแม่งก็เราคิดแม่งลุ้นอยู่ตลอดเวลาด้วยมัน มันสูบฉีดอยู่ตลอดเวลา นะครับก็คิดไป ตลอดเวลาว่าต้องการเล่นอะไรพวกนี้นะครับความดันสูงตลอด นะครับ ก็ นี่นะฮะเป็นคร่าวๆนะครับเรื่อง เล่าของผมนะครับวนไปวนมาอย่างนี้แหละ นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่ ยังคิดว่าจะวนเวียนอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะว่า กว่าจะหลุดออกมาได้ผมรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย แต่ถ้าคุณ ตั้งใจจริงๆนะครับคุณทำได้แน่นอน จริงๆเรื่องมันยาวนะฮะ นะครับ ผมจะพยายาม จำแล้วมาเล่านะครับบางทีสิ่งที่ผ่านมาผมไม่อยากจำอะไรทั้งสิ้นไงผมเคยบอกไปแล้วนะแต่ว่า ก็มีคนเรียกร้องมาหลายๆคนว่าเออพี่ลองเล่ามาให้ฟังหน่อยเล่ามาเลยครับแล้วก็คือเขาอยากฟังอะนะครับว่าผมใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไง นะครับ ก็ ถ้าคุณหลุดมาได้นะคุณจะคิดเหมือนผมเพราะช่วงที่เล่นอยู่เนี่ยมันไม่คิดอะไรเลยครับ หนึ่งคิดว่าหารายได้ตามช่องนั้น มันไม่เปิดกว้างเลยว่าคุณได้เงินหอมก้อนโตจากตรงนั้นไง ถูกไหมฮะ แสนสองแสนหมื่นสองหมื่นพันสองพัน แป๊บเดียวคุณหาเงินได้ขนาดนี้เฮ้ยคุณจะไปทำงานจากไหนได้เงินเยอะขนาดนี้ ถูกไหมฮะ คิดแต่ช่วงนี้ไง คิดแต่ช่วงหอมหวานไง แต่คุณก็อย่าลืมนะว่าถ้ากว่าคุณ คุณจะได้เงินก้อนนี้มาคุณต้องไปทำอะไร ต้องมานั่งเดาทางต้องไปนั่งวิเคราะห์อย่างเงี้ยคราวนี้มันสะสมไปเรื่อยๆมันสะสมความคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเหมือนกับว่า มันเล่นงานสมองเราไปค่อยๆเรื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 ่อยๆทำให้เราคิดมากเรื่อยๆ จากที่เคยเห็นเขาไพ่อย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้เปลี่ยนดีกว่าเออคิดมากแล้วไม่ใช่แน่ๆมันอาจจะหลอกแน่ๆเลยคิดไปต่างๆนานาเขาเนี่ยเป็นมีใครเป็นเหมือนผมไหม เออมันแม่งไม่วันนี้มันอาจจะไม่ออกเงี้ยมันอาจจะหลอกกูว่า เล่นผิดเขาเนี่ยผิดยาวเลยนะมันเหมือนกับว่า พอจะกลับเข้ามาในรอบในในรูปแบบเดิมผิดยาวเลยคนนี้ นะฮะ ไม่พลาดพิงแล้วครับ แต่พูดไว้ให้คิด โกงไม่โกงไม่ต้องไปสนใจเขาเนี่ยปล่อยไปเถอะ มีแต่คนบอกว่าอยากฟังรูปแบบการโกงที่ผมเคยเจอว่าผมคิดยังไง อี พี เราไฟฟังนะครับ อี พี นี้ผมขอเล่าแค่นี้ก่อนนะฮะ อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ารูปแบบการโกงที่ผมคิดมันคือแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ให้คิดหลายๆคนนะฮะถ้าคุณยังวนเวียนอยู่นะครับ ยังไงนะครับ อีกไม่ช้านาน จุดจบคุณมาถึงแน่ นะครับแต่ถ้าคุณ ตั้งมั่นตั้งใจจริงคุณหาวิธีช่องทางหาเงินเก็บเล็กผสมน้อยมีน้อยกินน้อย นะครับมีมากก็กินน้อยคือเก็บไว้ส่วนหนึ่งใช้หนี้ หาวิธีช่องทางหารายได้ที่มันเป็นรูปธรรมอย่างอื่น จะดีกว่านะครับ นะฮะดีกว่าจะมาวนเวียนอย่างนี้ผมไม่แนะนำไม่ได้หรอกว่าคุณต้องทำอาชีพอะไรนะครับ แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันฉะนั้นต้องมองจุดเปลี่ยนตัวเองให้มันได้ นะครับ ผมยัง ผมต้องพูดทุกคลิปไงว่าผมก็ไม่เป็นที่ผมทำหลายๆอย่างทุกวันเนี่ยผมก็จากการเรียนรู้ต่อหน้างานเนี่ยนะถ้าเรียนรู้แล้วต้องลงมือทำเลย นะครับเรียนรู้แล้วต้องลงมือทำนะครับมันถึงจะเห็นผลไม่ใช่ว่าเรียนรู้สักหน่อยพักคราวนี้สมองโล่ง นะครับบางคนมันก็ไม่ทำนะผมบอกเลย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก กด ไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ผมด้วยสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับแชร์ประสบการณ์ผมให้ไปถึงกับคนที่เขายังตกอยู่ในสภาวะที่ผมเคยเป็นมา ให้เขามารับรู้ให้มากๆขึ้นนะครับ โอเคสวัสดีครับ